Oh my god ไปเลยอีกแล้ว พังพัง เรียบร้อยล่วง ตึงโป๊ะ นี่นะทุกคน วันนี้แบบว่า <laughs> ลองเปลี่ยนมุมกล้อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือกล้องร่วงจ้า สวัสดี แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเค มันจะไม่ร่วงเลยใช่ปะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ แป๊บนึงนะ เสียงเกมดังไปไหมคะ หรือว่าแบบไมค์เบาไมค์ดังบอกด้วยนะคะ พอดีจี้เพิ่งซื้อไมค์ใหม่มานะคะ อ่านแชทเปียบ ขอเวลานะครับทุกคน อุ้ยอุ้ย donate ไม่ขึ้นแป๊บนึง ขอบคุณ donate จากซีเมน <gasps> ซีเมน ซีเมน oh my god ขอบคุณ donate 300จากซีเมนค่ะ
คัมแบ็ค
come back แล้วสวัสดีค่ะทุกคนเอ๊ะทำไมแชทไม่ขึ้นอ่ะแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะอู้แชทรัวมากแชทรัวมากทุกคนใจเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ทุกคนไมค์เป็นยังไงบ้างคะ แบบว่า ขอ feedback จากทุกคนหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จะเล่นจริงเหรอคะ ใช่ค่ะ จริงๆ จริงๆ ตอนแรกจี้ก็กลัวผีเหมือนกันนะคะอุ้ยแป๊บนึงขอเปิดแสงก่อน ตอนเล่นแรกๆก็กลัวค่ะ แต่ไปมากลายเป็นว่าหัวร้อนผีแทนแล้วนะ <laughs> ขอบคุณ donate จากซีเมสเมื่อกี้ด้วยนะคะ เสียงไมค์ดังหรือเบาไปไหมคะ เพิ่งซื้อไมค์มาใหม่ค่ะ ขอแบบ feedback หน่อยทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังไปหรือเปล่า สวัสดีทุกคนนะคะ จะบอกทุกคนว่าเราจะเล่นเกมนี้ใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะว่า เราเล่นไม่ผ่านสักที ผมชื่อมินไม่ใช่ AS ไม่ดีแล้ว โอเคค่ะ งั้นก็เดี๋ยว ขอจี้เบาเสียงหน่อยนะ เสียงเกมมันดังมากเลยอะในเครื่องจี้อะ <laughs> แต่ที่หน้าจอมันอาจจะแบบ เบาหรือเปล่า เดี๋ยวจี้เพิ่มให้นะคะ โอเคก็เดี๋ยว เราไปเริ่มต้นกันใหม่ มาดูกันว่า <laughs> วันนี้จะกลัวผีไหม เพราะว่า วันก่อนไม่กลัวแล้วค่ะ วันก่อนหงุดหงิดผีแทนไปแล้ว หมดซึ่งความกลัว หงุดหงิดแบบทำไมฉันเล่นไม่ผ่านสักทีนี่ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ใครเพิ่งมาก็ live stream เพิ่งเริ่มนะคะ ทุกคนชอบไมค์ใหม่หรือไมค์เก่ากันคะ ไมค์นี้ก็จะมีความแบบว่า แบบเสียงก็จะแบบไอ้นี่นิดนึง เราจะต้องเริ่มจากตรงไหนดี ที่จะตั้งวางยังไงดีให้จี้เห็นแชททุกคนที่จะวางไว้ตรง ไหนดี ไว้ตรงไหนดีวะ <laughs> หรือไม่ที่ไว้ตรงไหนเฮ้ยขอบคุณ donate จากเนเวอร์แลนด์นะคะ จำจ้าพระเจ้าไหม คืออะไรอะ <laughs> ขอบคุณ donate จากเนเวอร์แลนด์ด้วยนะคะทุกคน พี่เล่นต่อแล้วเสียงพอดีเลย
จำจ้าพระเจ้าไม
ทุกคนทำไมแชทมันไม่ค่อยขึ้นของเราอ่ะแป๊บนึงนะ เราขอแก้ก่อน พังพัง YouTube พังเร็วทุกคน พี่เล่นเกมอะไรเกมนี้ชื่อ Mad Father ค่ะ พี่จะ spoil ดาบพิฆาตอสูรต่อไหม ไม่รู้จะ spoil อะไรแล้วค่ะ มันจบแล้ว เอาเป็นว่า เราเล่นกันเลยแล้วกันเนาะ โอเคこんにちは Jirachi さんこんにちはกันซัง เกมนี้ชื่อเกม Mad Father ค่ะ เป็นเกมแนว horror แล้วก็สยองขวัญนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้เราสยองขวัญได้มากเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็หัวร้อนกับมันไปแล้วเมื่อวันก่อน อย่างที่ทุกคนใน stream ได้ดูกันไปก่อนหน้านี้นะ <laughs> เราไม่ได้อยากจะหัวร้อนนะทุกคน เอาเป็นว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อผ่านไปยังด่านต่อไปให้ได้นะคะ Snowball Snowball อยู่ไหน น้องตาย อันนี้จี้ต้องแปลไหมคะ มีใครแบบเพิ่งเคยมาดูครั้งแรกไหมอะไรอย่างงี้เดี๋ยวจี้อาจจะได้แปลให้ฟัง แต่ว่าแบบถ้าแบบหลายๆคนในไลฟ์เคยมาดูในไลฟ์ก่อนหน้านี้แล้วก็จะไม่แปลนะคะ จะเล่นแบบ speedrun นะคะ จะไปอย่างรวดเร็ว แต่ทำไมแชทเรากำลังสงสัยว่าแชทมัน delay หรือว่าแชทมันไม่ขึ้นหรือแชทมันเป็นอะไรทุกคนเรางงมากวันนี้ I try not to let snowball ในที่สุด แล้วคราวนี้พี่จะเล่นจบไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่รู้จะเล่นจบไหมแต่จะพยายามนะคะ เกมมันค่อนข้างนานพอสมควรเลย เธอเป็นเหมือนดังอาทิตย์อุทัยที่ทอแสงมาไม่ยอมสว่าง เธอคือทุกอย่างทุกลมหายใจไร้สิ่งอื่นใดเทียบดุจความงาม ถึงเธอไม่เก็บไว้แลไม่สนก็ตามฉันก็ยังเฝ้ามองเธออยู่ตรงนี้เพลงเหรอคะ โอเค อันนี้เล่าเนื้อเรื่องย่อๆนะคะ ก็คือเราเนี่ยเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่ในคฤหาสน์เนาะ ก็ คืออยู่ดีๆกลางดึกอะเราก็ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องทำงานคุณพ่อนะคะ รู้สึกว่าคุณพ่อน่าจะมีแบบเป็นอันตรายอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องไปช่วยเหลือคุณพ่อนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะคะ อันนี้รูปคุณแม่ของเรานะคะ แต่คุณแม่ของเราคือเสียไปนานหลายปีแล้วนะคะ ก็เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของแม่ตัวละครอะไรอย่างนี้ นะคะ ขออนุญาตสำรวจห้องก่อนนะ ในลิ้นชักมีศพแมวค่ะ ทุกคนคือเราเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะ ช่วงแรกๆเราอาจจะไม่ได้แบบ ตกใจอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง มาพระจันทร์เต็มดวงเดี๋ยวพระจันทร์เต็มดวง โอเค อัน ถึงบอกว่าจะไม่ตกใจก็ตกใจอยู่ดีอะทุกคน My god แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวที่ขอเลื่อนจอไว้อ่านแชทกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ถ้าวันนี้แบบว่าไม่ได้อ่านแชทใครต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าแชท YouTube จะมีปัญหานะคะทุกคนมันไม่ค่อยขึ้น ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ที่ชักสงสัยแล้วว่ามันเป็นที่อะไร ความโรคจิตชอบอ่านคอมเมนต์คนดูมัน ไม่ได้แล้วทุกคน ไม่รู้เป็นที่อะไรอ่ะแป๊บนึงนะ ขอเวลาแก้ไขก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว เจ้า YouTube ตัวร้าย แกทำให้ฉันดูแย่ เจ้า YouTube ตัวร้าย แกทำให้ฉันดูแย่ โอเค แชทขึ้นแล้ว ต้องมากดดูตรงนี้ ฆ่าผี ลูกสวยพ่อแม่ สวัสดีค่ะ ทำไมเกมนี้หนูมาไม่ทันไปอีกแล้ว ชอบเกมแนวนี้มาก ตกใจ <laughs> โอเคนะคะทุกคน เราจะแชทรอบนี้เราจะไม่ค้างแล้วใช่ไหม เอาลูกฉันคืนมานะ แล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กซนนะคะ เราจะไม่หยุด สวัสดีจ้า ไม่มีคนอยู่ มีไดอารี่ตกอยู่ที่พื้น ไม่มีใครพิมพ์สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลองเสียงลง ไม่ได้อ่านอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเราเคยอ่านไปแล้วนะ โอเค เราได้กุญแจห้องอาชีพนะคะ น่าจะเป็นห้องเก็บของหรือเปล่า ใครมาดูเพื่อจะแบบว่าหวังเสียงกรี๊ดของ Jirachi นะคะ ไม่มีนะคะ เป็นคนที่ตกใจนิ่ง เป็นคนที่ตกใจแล้วจะแสดงออกทางสีหน้ามากกว่าการกรี๊ดนะคะ เพราะว่าถ้ากรี๊ดแล้วก็จะดูคุณแม่ว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่กรี๊ดนะ เราจะ <gasps> อย่างนี้ไว้นะ <laughs> ใครงา ได้เลยกาใครเหรอคะ วิทำไมหนังสือมันน่ากลัวแบบนี้ เหมือนไม่ได้ติดตรงนี้ด้วย ได้เมโมโค้ดมา พี่คะผมมีเรื่องอยากถามอะไรเอ่ย Mama is hers help me help อันนี้ก็จะเป็นช่วงย้อนอดีตของน้องคนหนึ่งที่โดนพ่อเราจับมาทดลองนะคะ ก็ให้ภาพมันบรรยายแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> มามา No แต่จี้เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกชอบเสียงตัวละครเอกเรามากเลยนะคะ ย่า ย่า อย่ามาเซโอ มามา นนถามว่าจี้กลัวไหมจี้ก็ไม่กลัวเราก็สำรวจห้องต่อไปนะคะ เซฟไปหนึ่งทีนะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แชทมันไม่เด้งหรือว่าไม่มีใครพิมพ์แชทหรอ <laughs> ชักสงสัยละ สวัสดีครับ อยากได้ยินเสียงพี่จี้กลัว เนี่ยทำไมทุกคนเสียงมันไม่เข้า ทำไมไม่ใช่เสียงไม่เข้า ทำไมแชทมันไม่ขึ้นน่ะ ไอยูทูบบ้า YouTube เป็นอะไรอ่ะทำไมวันนี้แชทมันไม่ขึ้นนะ เมื่อทุกคนอยากได้ยินเสียงเรากลัว แต่สุดท้ายเราก็นิ่ง จัดจัด <laughs> ไปกันต่อดีกว่าค่ะ อันนี้ห้องนี้เราเคลียร์แล้วใช่ไหมเหยียบศพน้องได้ปะ ตัวร้ายคือพ่อ อันนี้ไดอารี่อีกแล้วนะคะ ไม่เน้นอ่านค่ะ เน้นเล่นนะ ไปกันเถอะเด็กน้อย โอเค ถ้าถามว่าทำไมไม่กลัวเพราะว่าอันนี้เล่นไปแล้วนะคะ รอบนึง แต่ว่า กำลังคิดอยู่ว่าเกมอาจจะบั๊กหรือเปล่า ก็เลยว่าจะมาลองเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นอีกรอบหนึ่ง ทุกคน แป๊บนึงนะคะ หรือแม่อาจจะเป็นตัวร้าย อันนี้ต้องรอดูตอนจบของเกมนี้นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจม I like it เปิดม่านหน่อย มืดไปมืดเกินไปแล้วそうですよね。はいはい。皆さん、こんにちは。はいはい。Let's go, let's go. ฮู้ฮู้อ๋อ แชทในคอมมันดีขึ้นดีเลยค่ะทุกคน ในโทรศัพท์ก็คือไม่ขึ้นเลย ไม่เห็นอะไรเลยทุกคนแบบ เป็นที่อะไรอ่ะ เป็นที่ YouTube หรอ หรือเป็นที่อะไร ทำไมฉันไม่เห็นแชทใครเลย ความเหงา นี่แหละเหงา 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 นะคะทุกคน จี้ไม่เห็นแชททุกคนเลย ทำไมก็ไม่รู้ จี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ๊ย อย่ากัดหนูค่ะ ออม เอโต เอโต ทำไม <laughs> ทุกคนเราอยากอ่านแชททุกคนจังเลย แต่มันไม่ขึ้นน่ะ มันเป็นที่อะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมแชททุกคนไม่ขึ้นเลยอ่ะ เราควรปิดไลฟ์แล้วไลฟ์ใหม่ดีไหมทุกคน อาจจะมีปัญหาที่นี่ก็ได้นะ